<laughs> ออกมาย่างเล่นพี่น้องหลังข้าวแลง สองทุ่มแล้วแหละ อากาศดีดีแต่ว่าหนาวอยู่เนาะค่ะ ทำอะไรเอ่ย กินข้าวเย็นเหรอ หืม สองทุ่มกว่าแล้วยังกินข้าวเฉยเลย ป๊าดป่าหญ้าคือสูงแต่ บ้านเฮาก็ย้านแต่มีงูล่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอ้ายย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 ยไปไสล่ะไปไสล่ะ <laughs> แกะ แกะเนาะค่ะพี่น้องแกะกินข้าวแลง แกะกินข้าวแลงค่ะ ตัดหญ้าพี่น้อง นี่นี่หญ้าตัดออกแล้วเนาะค่ะเนาะแปนแปนเอิดเติดพี่น้อง ตัดหญ้าออกไว้ให้งัวกินเนาะค่ะ เมืองที่ลาพระอาทิตย์ตกดิน สวยงามสวยงาม เมืองบรรยากาศรอบๆกินข้าวแลงแล้วเนาะค่ะออกมาย่างเล่นกันมื้อนี้ ฮะ ย่างเล่นออกมาย่างเล่น ออกมาย่างย่อยอาหารพี่น้องเอ้ยมาย่างย่อยอาหารค่ะ สีเหลืองๆนะแท้จริงมันเป็นสีเขียวได้พี่น้องอ่าอ่ายอดไม้ แต่ว่าแสงแดดมันกระทบเนาะค่ะเนาะ แสง sunset มันสะทบกระทบพี่น้องมันก็เลยเป็นสีเหลืองๆน้อยๆ <laughs> เขียวอิหยังก็เขียวหมดเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้เด้อ เพราะว่าใบไม้มันผลิออกมาดอกไม้ก็เริ่ม ดอกไม้ต้นก็เริ่มสิหมดแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าใบไม้มันเริ่ม อ่อนขึ้นมาเขียวแล้วเนาะค่ะ เขียวไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องแมงอิหยังหลายหลาย เห็นเครื่องบินบ่พุ่นพี่น้อง โอ้น้อยๆอยู่ไกลๆพุ่นแหละ อันนี้สีขาวๆดอกฟันสิงโตเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เฒ่าแก่ก็สิเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวก็ปลิวออกก็สิเหลือแต่ในเนาะค่ะเนาะเอ๊ะ เหลือในเหลือนนเดี๋ยวก็ปลิวออกไปเนาะค่ะเนาะ ดอกฟันสิงโตจากที่เหลืองๆแต่ก่อนเนาะค่ะ นี่เวลาเฒ่าไปก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ ติ้ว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 อันสอบเล่น แท้จริงมักเอาไปเป่าใส่มักเอาไปเป่าใส่คน โดยเฉพาะพ่อใหญ่นิกพี่น้อง นี่ก็เป็นในมันเนาะค่ะนี่ จากเหลืองๆงามๆเห็นบอกก็คือคนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฒ่าไปเนาะก็ตามสภาพเนาะ ไปย่างต่อย่างต่อ ไหนก่อน ชัดแจ๋วสวยงามเนาะไอ้นี่เนาะ นี่พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน งามเนาะค่ะพี่น้องมันมันสะท้อนสะท้อน แพงกุหลาเด้อค่ะพี่น้องนี่สีเขียวๆหญ้าปลูกให้งัวกินเนาะค่ะเนาะงามงามงามคักงามแน่ ตัวนี้เขาตัดมื้อวานเนาะค่ะเขาบ่ทันมากวาดอยู่ ตัดแล้วบ่ทันมากวาดอยู่ค่ะ มองตัดแล้ว มองตัดแล้วก็มีมองบ่ทันตัดก็มีเนาะค่ะเนาะ อากาศดีอากาศดีพี่น้อง สองทุ่มกว่าละค่ะอาจจะเป็นสองทุ่มครึ่งแล้วเนาะสองทุ่มครึ่งละเออ มึงจ้ะพระอาทิตย์ กำลังเริ่มตกลงเรื่อยๆเนาะ ดอกไม้ธรรมชาติพี่น้อง เริ่มหลับเริ่มนอนแล้วแหละเนาะค่ะเนาะอ้าไปบ่ฮอดไสบ่เทื่อล่ะ เห็นอิหยังกะถ่ายหมดเนาะ <laughs> ออกมาย่างย่อยอาหารเนาะเห็นหยังกะถ่ายไปทั่วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ยังว่าคนผีบ้าเนาะ ผักเสี้ยนออกดอกเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อวานนี่อันกลับเก็บไปหลายเติบทั้งพุ่นเนาะอันเก็บกำลังแบบอ่อนๆงามๆดอกออกน้อยๆอันนี้ดอกออกหลายแล้วเริ่มแก่ละ นี่นี่ ดองไว้หลายขวดแฮงเนาะค่ะสี่ห้าขวดละ อันย่างมาฮอดนี่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างมาฮอดไกลเติบแล้วเนาะค่ะเนาะ มืดคักล่ะ เกือบสิสามทุ่มแล้วเด้พี่น้อง จั่งใดก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆสู่ผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณซุแรงและก็กำลังใจเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิย่างอีกก่อนเนาะค่ะเนาะ มืดล่ะ มืดล่ะ นกอิหยังก็เริ่มสินอนแล้วแหละ แต่ก็ยังเสียงดังอยู่นกก็ได้ จิ๊ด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 เจอบ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ยัง ยังมาพ้อธงดอกลับ ก็ต้องเอาก่อนน้อยๆพี่น้องเอ้ย ไปใส่นำวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ทุ่งดอกลับค่ะพี่น้อง เอาสกัดเป็นน้ำมันเนาะค่ะเนาะ สวยงามค่ะ สวยงามพี่น้องเอ้ย รถไฟมาพี่น้อง จอดพาเบิ่งรถไฟกันแป๊บหนึ่ง รถไฟสั้นเนาะค่ะ จอดให้คนลงอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอามาติล่ะข้อยท่าอยู่ <laughs> จอดคนลงอยู่ อ้าว มาแล้ว รถไฟสั้น รถไฟสวิตเซอร์แลนด์แล่นเร็วเร็วเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว เสียแล้ว ลงล่างละ โอ้ย งามแท้ งามแท้ งามแท้